พี่ก็ลืมอ่ะ ยกเลิกก็ยกเลิกหมดใช่ไหมพระก็ต้องยกเลิกใช่ไหม
ยกครับยกยก
ฮะ
ต้องตัดสินใจอย่างแม่ดูจัดการเองแม่
อ๋อนาทิพย์โทรมาถามแม่ตะกี้อะลูก
ทำบุญเหมือนเดิมครับทำบุญเหมือนเดิมเพียงแต่งานรื่นเริงไม่มี
อ๋อ โอเค ป้าก็ง่วงตัวหลับไปแล้วไง
กินตามปกติครับรื่นเริงครับ
โอเคเดี๋ยวโทรบอกนาทิพย์ใหม่เนาะ ครับ <laughs> ครับลูก <laughs> นึกว่าจะได้ยกเลิกเสียแล้ว ทำบุญเหมือนเดิม ทำบุญเหมือนเดิม แต่ ไม่มีรื่นเริง <laughs> สังฆทานใช้พัดลมค่ะเพื่อนๆ ใช้พัดลม แล้วก็น้ำหนึ่งแพ็ค หนึ่งแพ็คเล็ก <laughs> แล้วก็ ไฟฉาย <laughs> แล้วก็ซอง ปัจจัย <laughs> ง่วง ก็เลยบอกน้องสาวไปเรื่อยเปื่อย <laughs> ลูกก็บอกว่าแม่ไม่ต้องยุ่ง เดี๋ยวจัดการเองโอ้ยลูก โอเคค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ด้วยความง่วงเพลียหลับไป